สวัสดีค่ะพบกับโสอีกครั้งนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ วันนี้โสจะมา unboxing นะคะ กระเป๋าชาแนลอีกหนึ่งใบนะคะ ก็เป็นใบที่ 3 นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะก็เป็นใบที่โสชอบมากๆนะคะ แล้วก็เปิดดูแล้วเมื่อวานนี้นะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวโสจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะคะ นี่ ใบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นใบที่ 3 นะคะ ที่โสได้มาในช่วงเดือน 2 เดือนนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่โสชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เปิดดูแล้วนะคะเมื่อวานนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าโสได้รุ่นไหนมานะคะ กล่องเขาจะเป็นกล่องแม่เหล็กนะคะ กล่องแม่เหล็กแกงเล็ก นี่นะคะ นี่ ก็ใบนี้นะคะก็เป็น mini square นะคะ ซึ่งรุ่นนี้โสชอบมากๆนะคะ mini square นะคะโสมีอยู่แล้วนะคะ เป็นใบสีฟ้านะคะ แล้วก็พอเจอใบสีชมพูใบนี้ก็ชอบมากเลยนะคะใบนี้นะคะก็เป็นหนัง lambskin นะคะ เพราะว่าหนังคาเวียร์เนี่ยหาค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยรุ่นนี้นะคะเขาไม่ได้ผลิตหนังคาเวียร์แล้วนะคะ เขาผลิตแต่หนัง lambskin นะคะ ก็ได้ใบนี้มานะคะ เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูออกแดงๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าในกล้องเนี่ยมันจะออกเป็นชมพูเลยนะคะ แต่ตัวจริงมันจะออกชมพู ออกไปทางสีแดงนิดนึงนะคะ แล้วก็อะไหล่นะคะ ก็จะเป็นอะไหล่ทองนะคะ เป็นแบบ light gold นะคะ แบบนี้ เนาะมันจะแบบว่าไม่ได้ทองมากนะคะ เป็น light gold นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ในบรรดากระเป๋าชาแนลนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่โสเนี่ยใช้แล้วรู้สึกแบบว่ามัน น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่ของที่โสจะเป็นต้องใช้ได้หมดนะคะ เลยชอบมากนะคะ ก็เลยซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งใบนะคะ ก็โสก็มีกระเป๋าสีดำนะค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ ก็ไม่อยากให้กระเป๋าทุกใบนะคะ เป็นสีดำหมดนะคะ และตัวโสเป็นคนชอบกระเป๋าสีชมพูอยู่แล้วนะคะ พอได้ใบนี้ก็ถูกใจมากๆนะคะ ได้สีชมพูมานะคะ เป็นอะไรเป็น light gold นะคะ นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ ชอบมากๆนะคะ คือเมื่อวานได้มานะคะ หลังเลิกงานก็อดใจไม่ไหวก็เลยเปิดดูก่อนนะคะ ก็ถูกใจมากๆ ชอบมากๆนะคะ นี่น้องเขาน่ารักมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ชอบจริงๆนะคะ แล้วก็ใส่ของเนี่ยได้เยอะนะคะ ใส่ของที่โสจำเป็นต้องใช้นะได้หมดเลยนะคะ ซึ่งโสเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งใบนะคะ เป็นสีฟ้าเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีฟ้านะคะที่โสมีนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แบบว่าชอบมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหนังแก้วนะคะ แต่โสก็ถือว่าใช้งานได้บ่อยกว่าบรรดากระเป๋าชาแนลใบอื่นนะคะ เพราะมันสะดวกมากน้ำหนักเบานะคะ ใบนี้มันจะเป็นอะไหล่เงินนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น light gold นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งโสเนี่ยก็มีกระเป๋าสีดำค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากได้กระเป๋าสีอื่นบ้างนะคะ ไม่งั้นก็จะแบบมันจะสีดำไปหมดนะคะพอเจอใบนี้นะคะ เป็นอะไหล่ light gold นะคะ เป็น light gold เป็นอะไหล่ทองนะคะ นี่ แต่ว่าทองเขาจะแบบไม่เข้มนะคะ มันจะเป็น light gold นะคะ อันนี้ แล้วก็เป็นหนัง lambskin นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ตัวชั้น mini square นะคะเขาไม่ได้ผลิตหนังคาเวียร์แล้วนะคะ หาค่อนข้างยากมากนะคะ แล้วก็มือสองราคาค่อนข้างสูงนะคะ สูงกว่าราคา retail ไปเยอะเลยนะคะสำหรับตัวที่เป็นหนังคาเวียร์นะคะ ก็ใบนี้เป็นหนัง lambskin นะคะ ก็หนัง lambskin นะคะเขาก็จะมีความนุ่มความเงาความสวยก็จะแตกต่างกว่าหนังคาเวียร์นะคะ นี่ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพู ชมพูของเขามันจะออกชมพูไปทางแดงๆนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสีอะไรนะคะ มันจะออกไปทางแดงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโสจะเทียบสีกับกระเป๋า Dior ของโสนะคะ ที่เป็นสีชมพูเขาจะแตกต่างกันนะคะโสเทียบให้กับสีชมพูที่เป็น Dior นะคะ สีจะแตกต่าง ตัวนี้มันจะเป็นออกชมพูแบบบานเย็นไปเลยออกชมพู แต่ว่าใบนี้มันจะออกแบบชมพูอมแดงนะคะ มันจะออกไปทางแดงนิดนึง ก็มันจะสีจะแตกต่างกันนะคะ นี่นะคะ ทั้งสองใบนี้มันเป็นหนัง lambskin เหมือนกันนะคะ ตัว Dior เนี่ยก็เป็นหนัง lambskin เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนัง lambskin นะคะ นี่ ตัวนี้ก็แบบว่ายังป่องอยู่เลยนะคะ นี่ซื้อมานานแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ mini square นะคะ เป็นรุ่นที่โสเนี่ยชอบมากๆนะคะ เนื่องจากว่าไซส์ของเขาเนี่ยมันเหมาะกับคนตัวเล็กนะคะ โสเนี่ยสูงแค่ 155 นะคะ แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสายของเขานะคะ สายของเขาเนี่ยสะพายพอดีเลยนะสำหรับคนที่สูง 155 นะคะ ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไป คือไซส์นี้แบบโอเคมากๆนะคะสำหรับความยาวของเขานะคะ ชอบมากๆนะคะ นี่ ให้ดูด้านหน้านะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น light gold นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง แล้วก็ก้นกระเป๋าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวสายโซ่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า สีชมพูนะคะ แล้วก็อะไหล่ก็จะเป็น light gold แบบนี้นะคะ มาดูด้านใน เนาะ ด้านในจะเป็นแค่ช่องเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เหมือนกับรุ่นสีฟ้าเลยนะคะ เหมือนกันทุกอย่างนะคะ นี่ มีช่องเล็กๆนี้หนึ่งช่องนะคะ ตัวนี้ก็ เขาปกติแล้วเขาก็จะมาพร้อมกับการ์ดเช่นกันนะคะเขาก็จะมีการ์ดมาให้ นะคะ เนาะ นี่อยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นรุ่นที่โสชอบมากๆนะคะ สามารถที่จะใส่พวก iPhone นะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ คือรุ่น Mini Square เนี่ยถือว่าใส่ของที่โสจำเป็นต้องใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะ แล้วก็พวก card holder นะคะ ถ้าใช้รุ่นนี้นะคะก็จะใช้ card holder นะคะ เพื่อจะได้มีเนื้อที่ใส่ของอื่นได้เยอะนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะใส่กระเป๋าสตางค์ใบสั้นได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวโสจะลองสะพายรุ่นนี้ให้ดูนะคะ ถ้าแบบว่าสะพายข้างเนี่ยโสก็ถือว่าโอเคมากๆ สายเขาไม่ยาวจนเกินไปนะคะนี่สะพายข้างนะคะ สะพายข้างนะคะ คือสายสำหรับสายนะคือแบบโอเคมากๆนะคะสำหรับตัวโสนะคะ แล้วก็ cross body นะคะคือพอดีเลยนะคะสำหรับตัวโสที่สูง 155 นะคะ โสชอบกระเป๋าที่สะพาย cross body อยู่ในระดับนี้นะคะ คือเขาจะไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ มันพอดีมากๆนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆสำหรับ mini square นะคะ คือเขาน้ำหนักเบามากๆ แล้วก็ใส่ของที่โสจำเป็นเราต้องใช้ได้หมด นี่นะคะ ชอบนะคะ ชอบใบนี้มากๆ นี่นะคะ เนาะแล้วก็เราจะพับสายนะคะ ให้เขาสั้นลงก็ได้นะคะ เราก็จะพับสายแบบนี้นะคะ นี่ สะพายแบบสายสั้นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา นี่ เราก็สะพายประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบแบบสะพายสายสั้น ก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ คือเขาแบบมีความน่ารักแล้วก็แบบว่าสะพายได้หลายแบบนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับ mini square นะคะ ได้ใบนี้มาถูกใจมากๆนะคะแล้วก็ตัวหนัง lambskin นะคะเขาก็จะมีความสวยของเขานะคะ ซึ่งแตกต่างกับหนังคาเวียร์นะคะ ตัวนี้เขาจะแบบว่าดูแบบ หนังเขาจะแบบดูเงาดูสวยกว่าหนังคาเวียร์นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความคงทนนะคะ ก็คือหนังคาเวียร์นะเขาก็จะมีความคงทนมากกว่าหนัง lambskin นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ผลิตแล้วนะคะ เขาไม่ผลิตหนังคาเวียร์แล้วนะคะ ก็เลยทำให้ ตัวหนังคาเวียร์ราคาสูงมากๆนะคะ สูงกว่าราคา retail ไปเยอะเลยนะคะสำหรับตัวที่เป็นหนังคาเวียร์นะคะ นี่ ก็อันนี้ชอบมากๆนะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ แล้วก็ที่โสมีก็จะเป็นสีฟ้านะคะ นี่สองใบนะคะ ใบนี้แบบว่าซื้อมานานมากๆนะคะ เป็นหนังแก้วนะคะ นี่ก็โอเค ก็ วันนี้นะคะโสก็มา unboxing นะคะ กระเป๋าใบที่ 3 นะคะ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ช่วงนี้จะแบบว่าอินกระเป๋าชาแนลเยอะมากๆนะคะ ก็ซื้อมาหลายใบนะคะ แล้วก็จะมีมาอีกนะคะ เพราะว่า พอดีว่ามันเจอในรุ่นที่เราแบบว่าโอเคนะคะ ที่เราที่อยากได้พอดีนะคะ ในช่วงนี้ก็เลยได้กระเป๋ามา ค่อนข้างจะหลายใบนะคะ ในช่วงนี้ความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับกระเป๋านะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าชาแนลนะคะ จะไม่ไซส์ควรไม่เกิน 9 นิ้วนะคะ ที่เหมาะกับตัวเองนะคะสำหรับกระเป๋าที่ไซส์ 10 นิ้วเนี่ย รู้สึกว่าใหญ่ไปนะคะ อย่างใบนี้นะคะก็คือแบบว่า มันค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เป็นไซส์ 10 นิ้วนะคะ โสก็คิดว่าจะปล่อยใบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักโสมาได้นะคะ โสขายในราคา retail นะคะบวก tax นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ตัว Chanel 19 นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าตัวเองไปนิดนึงนะคะ ตัวโสเนี่ยน่าจะเหมาะกับไซส์ 9 นิ้วนะคะ คือมากสุดแล้วนะคะ ถ้าเกิน 9 นิ้วไปเนี่ยรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนะคะ ก็จะชอบใช้ประมาณ 7 นิ้ว 8 นิ้ว 9 นิ้วมากกว่านะคะ โอเคนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสร้างความเพลิดเพลินให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โสด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โสต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย